เอาแล้วไตรรงค์ สุวรรณคีรีทิ้งประชาธิปัตย์ขอมีลมหายใจเป็นของตนเองส่อไปร่วมพรรครวมไทยสร้างชาติดร.ไตรรงค์ สุวรรณคีรีนักการเมืองฝีปากกล้าในพรรคประชาธิปัตย์และยังเป็นอาจารย์ของนักการเมืองในอดีตหลายคนด้วยในครั้งนี้เป็นประธานกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์และอดีตรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตสสหลายสมัยได้ให้เลขานุการส่วนตัวมายื่นหนังสือแจ้งความประสงค์เพื่อขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ต่อเจ้าหน้าที่พรรคประชาธิปัตย์ที่สำนักงานใหญ่พรรคถนนเศรษฐศิริเนื้อหาในหนังสือระบุว่าข้าพเจ้ามีความประสงค์ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์จึงขอเรียนมาเพื่อโปรดดำเนินการต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานก่อนหน้านั้นนายไตรรงค์ สุวรรณคีรีก็มีกระแสข่าวว่าจะย้ายไปสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งพรรคนี้ก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันและกระแสข่าวที่ติดสอยห้อยตามไปในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเลือกตั้งสมัยหน้าเช่นเดียวกันต่อมาดร.ไตรรงค์ สุวรรณคีรีได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าผมขอมีลมหายใจเป็นของตัวเองใส่แฮชแท็กใส่เสื้อฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย36 ปีกับพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของ 27 ตุลาคมผมได้ให้เลขาส่วนตัวไปยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับผมลาออกทั้งที่ยังรักประชาธิปัตย์อยู่แต่ผมไม่ได้รักในตัวตึกตัวบุคคลผมไม่เคยยึดมั่นในสิ่งลวงตาเหล่านั้นที่ผมรักก็คืออุดมการณ์ของประชาธิปัตย์ที่ได้ประกาศไว้วันก่อตั้งพรรคเมื่อปี 2489 จึงได้เข้ามาเป็นสมาชิกตลอด 38 ปีอย่างไรก็ตามผมยังเชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหตุและปัจจัยอุดมการณ์ปี 2489 ทั้ง 10 ข้อจึงต้องมีการปรับปรุงให้เข้ากับยุคให้เข้ากับบริบทใหม่ๆของประเทศและของโลกที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อล้อมกรอบมิให้ผู้บริหารหรือสมาชิกแสดงท่าทีที่ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดในอุดมการณ์เช่นต้องไม่มีใครมีท่าทีที่ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าพรรคตั้งตัวเป็นศัตรูกับทหารของชาติเพราะทหารในปัจจุบันแตกต่างไม่เหมือนกับทหารในสมัยก่อนส่วนศัตรูของอุดมการณ์ต้องเขียนใหม่ให้ชัดว่าไม่ใช่เฉพาะเผด็จการทหารแต่หมายรวมถึงเผด็จการรัฐสภาด้วยและในนโยบายต่างประเทศต้องเขียนใหม่ให้ชัดเจนว่าเราจะเป็นมิตรกับทุกประเทศแม้ว่าระบบการเมืองการปกครองจะแตกต่างจากของของเราที่กำลังใช้อยู่เป็นต้นแต่ต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้อธิปไตยของชาติต้องถูกครอบงำโดยประเทศอื่นอย่างเด็ดขาด ทั้งหมดนี้ผมได้พูดให้สมาชิกและผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ฟังโดยละเอียดแล้วเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2565 ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งดูเหมือนว่าพรรคก็ได้พยายามปรับปรุงจุดยืนและท่าทีคล้ายๆอย่างที่ผมเคยแนะนำไว้อยู่บ้างคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็ยังมีพรรคการเมืองอื่นๆอีกหลายพรรคในปัจจุบันที่ยังมีจุดยืนด้านอุดมการณ์ที่ตรงกับใจของผมที่อยากสนับสนุนโดยเฉพาะมีอยู่หลายพรรคที่เกิดใหม่ จากคนที่ต้องออกจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเหตุผลที่ไม่สามารถจะบอกใครได้เพราะเกรงใจกันแต่เมื่อไปตั้งพรรคขึ้นมาใหม่ก็ได้มีการประกาศจุดยืนแห่งอุดมการณ์พร้อมมีนโยบายปฏิรูปหลายประการเหล่านี้ทำให้ผมเห็นด้วยและอยากสนับสนุนผมจึงอยากขอโอกาสมีลมหายใจเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งในบั้นปลายชีวิตทางการเมืองของผมเพื่อจะได้สนับสนุนพรรคการเมืองใหม่ๆที่ใหม่กว่าพรรคประชาธิปัตย์การแสดงออกจะได้สามารถทำได้อย่างเปิดเผยจะได้ไม่รู้สึกว่าแอบเป็นกบฏลับๆต่อประชาธิปัตย์เพราะผมยังรักและสนับสนุนอุดมการณ์ประชาธิปัตย์แต่ก็สนับสนุนพรรคการเมืองอื่นๆทุกพรรคที่ผมเห็นด้วยกับอุดมการณ์และนโยบายยินดีที่จะให้การช่วยเหลือตามที่ถูกร้องขอโดยไม่หวังผลอะไรเป็นการตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าแก่แล้วหมายเหตุจนถึงปัจจุบันได้มีพรรคการเมืองใหม่ๆมาขอคำปรึกษาไปแล้วถึง5พรรคการสนับสนุนช่วยเหลือพรรคการเมืองจะทำอย่างไรนั้นมันมีศิลปะที่ผมเรียนรู้มาและจะลองนำปฏิบัติดูในรูปแบบที่ว่าต้องรวมมิตรและแยกศัตรูในเชิงอุดมการณ์ให้ชัดเจนถ้าได้ผลก็ดีถ้าไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรเพราะผมยึดถือคำว่าสันโดษตามประษาพระที่สันโดษแปลว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ได้และผมเป็นเพียงคนตัวเล็กๆคนหนึ่งจึงไม่คิดว่าทำให้ประชาธิปัตย์ต้องเสียหายเพราะพรรคเขามีบุคลากรมากอยู่แล้วส่วนมากก็มีความสามารถตามความเห็นของผู้บริหารและผมก็ไม่เคยจะทำร้ายพรรคหรือพูดจาใดๆให้พรรคต้องเสียหายและเสียน้ำใจกันอย่างไรก็ดียังคงต่อต้านและปฏิเสธทั้งพรรคการเมืองและนักการเมืองที่ใช้โวหารแบบปลิ้นปล้อนโกหกตอแหลใส่ความหลอกลวงหน้าอย่างหลังอย่างเป็นพวกเล่นการเมืองเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของชาติที่ควรจะเป็นประโยชน์สูงสุดเพราะผมเห็นว่าคนเช่นนี้ลงมาเล่นการเมืองเพื่อประโยชน์ของตนเองและพรรคพวกโดยการอ้างชาติและประชาธิปไตยเพื่อเป็นการบังหน้าและให้ประชาชนหลงผิดในสาระสำคัญเท่านั้นโดยเนื้อแท้แล้วคนเช่นนี้เป็นพวกที่พร้อมจะขายชาติเพื่อแลกเงินพร้อมจะทำลายและบิดเบือนคำสอนอันเป็นหัวใจของศาสนาต่างๆเพียงเพื่อให้ได้คะแนนเสียงจากคนที่โง่ๆตลอดจนเป็นพวกที่พร้อมจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งในที่ลับและที่แจ้งเพื่อเปลี่ยนระบบการเมืองการปกครองของประเทศให้เป็นระบอบสาธารณรัฐที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขซึ่งเป็นระบบที่แสนจะไม่เหมาะกับบริบทและประวัติศาสตร์ของชาติไทยหากแต่จะนำมาซึ่งความแตกแยกที่รุนแรงศีลธรรมจะตกต่ำการไร้ยางอายในการทำความชั่วจะมีมากขึ้นเหมือนกับอย่างหลายประเทศทั้งในเอเชียและในลาตินอเมริกาผมเห็นว่าอธิปไตยและเอกราชของชาติอาจจะเกิดความเสียหายได้ถ้าประเทศต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของนักการเมืองที่มีคุณสมบัติเลวๆดังข้างต้นก็โดยที่นักการเมืองอย่างนั้นจะเป็นคนที่เห็นแก่ลาภยศเงินและสรรเสริญของตัวเองและพรรคพวกมากกว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศชาติที่พูดเช่นนี้ก็เพราะได้เห็นตัวอย่างมาแล้วครั้งหนึ่งพวกเขาได้เคยแอบทำการตกลงลับๆที่อนุญาตให้มหาอำนาจบางประเทศมาตั้งฐานทัพในประเทศเพื่อจะได้สะสมอาวุธไว้ข่มขู่บางประเทศที่พวกเขาแย่งชิงความยิ่งใหญ่ในการเป็นเจ้าโลกกันอยู่ในปัจจุบันโชคดีเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์มีคณะองคมนตรีและมีสถาบันกองทัพทั้ง3เหล่าเป็นเกราะกำบังให้ประเทศของเราจึงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพเหมือนกับประเทศยูเครนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันปล.ผู้ที่แอบทำความตกลง ลับๆหรือ MOU ดังกล่าวบางคนได้เสียชีวิตไปแล้วขอให้ทุกคนจงอโหสิเพราะไม่มีทานใดๆจะได้บุญเท่ากับอภัยทานผมไม่ได้พูดแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสไว้เช่นนั้นครับหมายเหตุผมยังคงเป็นมิตรที่ดีของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เฉพาะที่เป็นคนดีอยู่เหมือนเดิมทุกประการโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแต่ขอให้ทุกคนโปรดทราบเจตนาบริสุทธิ์ของผมว่าการลาออกครั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการประสานกับพรรคการเมืองอื่นๆจะได้มีพลังและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเคลื่อนไหวแบบเงียบๆเพื่อจะได้ตะล่อมให้บ้านเมืองเดินหน้าไปในทิศทางที่ผมเห็นว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดโดยที่ผมจะไม่หวังอะไรเป็นการตอบแทนโดยส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดๆซึ่งเคยแจ้งความในใจส่วนนี้ให้คุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคและคุณนิพนธ์รองหัวหน้าพรรคทราบแล้วเมื่อตอนที่ท่านทั้งสองมาเยี่ยมผมที่บ้านพักหลังการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดสงขลาและชุมพรครับสืบจากข่าวรายงาน